สวัสดีครับ มาแล้วครับวันนี้เรามาออกแคมป์กันที่
The Stream ครับ
The Stream Camp ตะนาวศรีแห่งห้วยราชบุรีอะไรก็ไม่รู้มั่วเลย
เดี๋ยวผม อันนี้
ไปครับ ไงครับ
นี่เต็นท์ผมครับ เนเจอร์ไฮครับ
นี่ครับ
เมียทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าครับ
เดี๋ยวนี้ให้ดู
แล้วเมียแม่ก็ทิ้งไปแล้วครับ อันนี้เราพูดความจริงครับ โอเคครับผมขอรีวิวของผมแค่นี้นะ
โอ้โห ขอรีวิวนี่เต็นท์เมียทิ้งไว้ให้เป็นสมบัตินะฮะ นี่ครับ นี่มันไอ้บิ๊กตีองนี่หว่า เอ็งมาไงเนี่ยไอ้บิ๊ก นะ เอ็งนั่งรถทัวร์มาเหรอ ฮะ นั่งรถไฟมาป่ะ
สองตัวครับ
นี่ครับ บูธคาร์บอันนี้ ของผมคนเดียวเลยครับนี่ครับ มีผีตามเกาะตูดอีกตัวหนึ่ง
ใช่หนูฟ้องหมดนะหนูไม่สนพ่อ
ลูกมันจะฟ้องพ่อแล้ว บูธ รีวิวหน่อย ไม่ได้กลางนาน
ไอ้ตัวนั้นก็มาจากบ้าน
นี่เป็นลำธารนะข้างหลังเป็นลำธารติดภูเขาใหญ่ ตอนนี้ก็เวลาโอ้ย 18:23 น. 6 โมงแล้วเนี่ย มืดแล้วเนี่ยน้ำธาร สวยๆน้ำใสจี๊กเลย เขาฝั่งโน้นนะดูเขา เอาค่อนข้างเขียวนะ ต้องโดนลิขสิทธิ์แน่เลยต้องไปตัดเพลงออกมั้ง เนี่ยไปเดินดูรอบๆแคมป์ นี่มีแผนไฟไว้ดวงหนึ่ง โอ้ยจ่ายไฟแล้วครับ เต็นท์ นะครับนี่กินเลสผู้พันตึงเลยครับ
เราต้อง Red Label เท่านั้นครับ
Red Label นะ นี่เป็นครัว ครัวเถื่อน นี่ครับโหนี่ผัดหอยเมื่อเช้านี้ซื้อที่นี่ อะไรนะ ดอนหอยหลอด
นี่เลย
ฮะ
ขอรีวิวอีกรอบนะครับ
รีวิวคนนักรีวิวไว้ครับเป็นไงครับ
หอยดอนหอยหลอดนะครับ
หอยดอนหอยหลอดไงครับ
ผมพาแฟนไปครั้งหนึ่งครั้ง
เอาอีกแล้ว
ขอเล่าเรื่องเลยนะ story เลยนะ
ครับ
กลับมาเลิกกันเลยครับ
โอ้โห เฮ้ยสาดหอยลงคลองมาเลยปะ มันเศร้า
ขอเหล้าแก้วหนึ่ง
ขอเหล้าแก้วหนึ่งโอ้โหนี่เดือดเลย หอยครับ ผ่านมานั่งไอ้ดอดหอยรอดนี่ซื้อหอยมา ลิ้นพันกันหน่อยครับ มันหลายยี่ห้อ เดี๋ยวไปถ่ายครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก ครัวมีอะไรบ้างเนี่ย10 บาทครับ10 บาทแล้ว
ร้านค้าครับร้านค้า
ร้านค้าครับ
ออฟ
เอ้านี่ฮะลิงเอ้ยมันร้องไงไว้ตัวเนี้ย
ลิง
อ๋อโคตรท้องมัน
ออฟยกไว้หน่อยวะ
โอ้โหเฮียร้องอย่างกับลิงโดนเชือด เอาอะไรครับ ครับเอาอะไรครับ
สุกแล้วมั้ง
สุกแล้วครับหอยบานมาแล้วครับ โอ้โหดูบานแข็งๆเลย
เอาหอยเหม็นไหม
ไม่น่าเหม็นนะ โอ้โหเนี่ยใส่ผักแล้ว มันน่านะเนี่ย ไฟเป็นสีฟ้าเลยครับ
วันนั้นซื้อไปถุงนึง
นี่เป็นไงครับ
ทำไข่
ช่างไฟมากับช่างไฟไม่ต้องกลัวเลยครับเอกเจริญการไฟฟ้าครับนี่
ยกขึ้นเร็ว
อะไรวะ
มันร้อน
เอาดิข้าวมีสุกแล้ว เอาไว้ไหนเนี่ยร้อนนะ
ไหนอ่ะมันจะร้อนอ่ะ
ไปโต๊ะแล้วนู้น
เอาใส่ผัก
โอ้ยเดี๋ยวเอานี่ไหมเดี๋ยวไปล้างนี่เอาไหม
วางบนนี้ไป วางไว้ก่อน
มีกำลังปีเนียมไหม
ไม่ใช่จะให้วางบนนี้ ไม่ร้อน
โอ้โหแม่ครัวโชว์แม่ครัวก่อนไปมึง
กินเลยกินเลย ถ่ายแล้ว
โชว์แม่ครัวก่อนเร็ว ถ่ายแม่ครัวกันเร็วได้ลง YouTube
เร็วเร็ว
เอาตาย
หอยอันนี้ทำอะไรครับ วุ่นไปหมดเลยครับหอยเนี่ยครับเรื่องหอย
อุ้ยเขาจะลง YouTube แล้วหันมัน
นี่หม้อ
อ้าติดหน้าหนู
ใส่หม้อนี่ เดี๋ยวเรื่องกับข้าวว่ากันใหม่ จะไปเรื่อยนะ มีตลาดนัด มีร้านค้า มีอะไรบ้างวะ โอ้โห เครื่องซุกี้มากลางวันนี้ไม่ได้ถ่ายหรอก เต็ม อยู่ได้2 วัน60 ลิตร นี่ มีหลายเต็นท์อยู่ มีรถเจ้าปัญหาครับนี้ วัยรุ่นมิตรใหม่ เต็นท์ใหญ่นี่เต็นท์ร้านค้านี่ แล้วก็มีนี่อีกหลังหนึ่ง อันนี้เป็นโมบิ ผมใช้เป็นนี้เป็น นี่โมบิ อันนี้เป็น วิลาลิโด มีสองหลังเลย นี่ของตะกุ้งวะเนี่ย คนละตัว เขียวเขียวก็ครีม เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงนั่งรถไฟมาไงเนี่ยเขียว
มานี่ก่อน
อะไรวะ
ขนมปัง
อะไรวะพี่บ่อยที่เคยเสียง
อันนี้ชื่อไอ้เขียว
ไอ้บิ๊กจะยกเลยนะ
ไอ้บิ๊กเมื่อกี้เนี่ยไปไหนวะเขาเต็มเลยมั้ง ไงอ่ะมาไง
เออใช่เขาเตะหลินไปแล้ว
ไอ้ไม่ใช่วะ อันนี้เป็นท็อปอะไรผมจำไม่ได้ ครับ โลโก้มันหายไป โดนศึกมาเยอะ จบกันถ่ายเล่นแค่นี้ก่อน
เอารู้จักด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> แคมป์ใหญ่กำลังติดไฟกันอยู่
อุ้ยเก่งว่ะเอ้ยโหยังไม่มีตังค์ให้สักร้อยเดียวเว้ย หมดตังค์วันนี้แล้วอยู่รถด้วย
อะไรครับมีอะไรน่าตื่นเต้นครับ มีอะไรให้สัมภาษณ์อีกไหมครับ
ไม่มีครับมีความเศร้าโศกครับในชีวิตครับ
มีแต่ความเศร้าโศกผมต้องไปลบคลิปนี้ก่อนนะครับ น่าจะโดน
เข้าไปทำไม
ลิขสิทธิ์เพลงติดตู้ไอ้นี่
มากันฉัน
นี่ครับมาแชล วิลเลียม
แต่จอทีมครับ
โดนแน่ๆเลย ไม่รู้จะไปตัดเสียงภาคใหม่แล้ว
เฮ้ยเอาผมออกนิดเดียวพอนะเอารีวิวตรง
นะ
เนเจอร์นะ
โอ้โหเนเจอร์ ตัดเสียงหมดทั้งตอนอะ
เออ เฮ้ยตัดทำไมอ่ะเอาตอนเมียทิ้งด้วยดิ นี่
เดี๋ยวไปพากใส่ให้ใหม่
เออ มันมันหน่อย
มันใช้สี warm มันจะเป็นสีที่คลาสสิก
ปล่อยมาแล้วครับ โอ้ย3 พวงร้อย
มันแสงคลาสสิก
ใครโทรมาวะ
เขาเน้น warm เจ้าภาพบอกเน้น
เอ้า
warm
เรียบร้อยอินเทอร์เน็ตล่มนะครับที่นี่
อ้าวเรียบร้อยครับ
จบ
บรรยากาศดีครับนี่ครับ มีเต็นท์ครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีลูกน้องอยู่2ตัวเนี่ย
ล่มได้ไงอ่ะ ไม่จ่ายดังค่าเน็ตเข้าไปถามดิ
<laughs> ได้ ไป
มาแล้วมาแล้วสัญญาณมันจะไม่ดีลมแรง
ห้องน้ำดีนะ เจ๊บอกให้รถจอดอยู่นู่น นี่2คันคู่ มีสีเหลืองด้วยแท็กซี่
มันเล่นกับช่างไฟ
ห้องน้ำแบ่งชายหญิงกันด้วย
ไอ้หมู
นะครับ จบ
นั่น